ครับวันนี้โมตาดก็ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ก็ทำการประกอบวิบากนะครับ Super Cub ร้อยสิบ ไอ นะครับ ก็ทำการ ไล่เซ็ตเพิ่งขึ้นเครื่องนะครับ ขึ้นล้อเสร็จแล้วก็มาทำการ นะครับอ่าเซตที่โครงที่สี นะครับ แล้วก็ต่อแฮนด์นะครับวันนี้ก็เลยลอง stream สดลองดู นะครับ พอดีมีผู้ช่วยมาทำนะครับอ่ามาช่วยนะครับ ช่วงปิดภาคเรียน ก็จะทำการ รีวิวทดสอบนะครับ stream สดลองดูนะครับ วันนี้ก็เวลาอยู่ที่ นะครับสิบสี่นาฬิกานะครับสามสิบนาทีเศษๆนะก็มีผู้ช่วยวันนี้ก็ทำการขึ้นเครื่องแล้ว ผู้ชมยังไม่มาเลยนะจะยังไม่มา เอฟ ซี อ่ะมาดูกันนะครับ อันนี้โครงสร้างนะครับเป็นร้อยสิบ ไอ นะครับ ก็ซื้อ ตัวค้ำโครงนะครับ แบบแยกมาก็สั่งมาอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็จะได้แผ่นทั้งสองด้านแล้วก็โครง นะครับค้ำนะครับ ตัวนี้ก็มาตัดแล้วก็ขึ้นสี นะครับ ชุดโช้คหน้านี้ก็เป็นของ วี อาร์ นะครับของ วี อาร์ ก็สั่งจากพี่นะครับในกลุ่มของ วี อาร์ นะครับ ก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ เกือบ สามพัน พร้อมชุดดุมนะครับ แล้วก็ดิสนะครับบนล่าง นะครับ ตัวปั๊ม ขนาดวงล้อขอบสิบเจ็ดนะครับขอบสิบเจ็ดขอบสิบเจ็ดนะครับล้อโลขอบสิบเจ็ด นะตัวนี้ก็จะอยู่ที่นะครับหนึ่งแปดศูนย์นะครับอ่า สิบเจ็ดนิ้วนะครับหน้ากว้างหนึ่งแปดศูนย์นะครับ ทั้งสองหน้าหลังเลยนะครับ แล้วดูส่งวันนี้ก็คงอีกไม่นานนะครับ ก็จะไล่ระบบไฟแล้วก็ทำการ นะครับเซตเข้าไป ตอนนี้ก็ ปัญหาอยู่ที่ขาตั้งแล้วก็ทำเบรกหลังอยู่ที่ยึดอยู่นะครับ ก็มาที่ร้อยที่เครื่องนะครับ ใส่ลูกนะครับ ห้าสามนะครับ ลูกห้าสามนะครับ ก็จะทำการเซตระบบเสร็จแล้วก็จะสั่งท่อนะครับมานะก็จะทำการไล่ remap นะครับ นะใส่ชุดไฟเข้าไป โช้คเพิ่งมาวันนี้เลยครับโช้คนะครับอ่าก็ ของเทียมๆเนี่ยแหละดูแล้วสวยงามไหมก็สวยงามดีอยู่นะครับเออ ก็นิ่มดีเนิบดีอยู่นะครับ ก็ค้นหาดูนะครับในเน็ตก็พอได้มี นะครับ หรือจะซื้อตามท้องตลาดนะครับ ร้านที่ขายอะไรตกแต่ง นะครับคันนี้จะเป็นคันที่สองนะครับอ่ามือใหม่หัดขับนะครับ มือใหม่หัดขับ อ่า อ่ามาดูชุดล้อหลังสเตอร์เราเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบห้าไหม สี่สิบห้านะครับสเตอร์หลังสี่สิบห้า ตัวรองโซ่นะครับ นะสะสมอะไรมาก็หนึ่งภาคเรียน นะครับหนึ่งภาคเรียน เอาก็เลยยังไม่มีขาตั้งก็เลยยึดใส่กับเสาไว้ <laughs> ยึดใส่กับเสาไว้กลัวมันล้มนะครับ ฝั่งนี้กำลังไล่เบรกอยู่นะครับ ชุดหลังนี้ก็จะเป็นของอ่าของโซนิกนะครับ ชุดหลังนี้เป็นของโซนิกนะครับ ชุดเบรกดุมนะครับ นะกำลังแก้ปัญหาจะหาที่วางยึดอยู่ นะครับ วางที่ยึดอยู่ก็จะนะครับ จะอาศัยตัวเดิม ที่เรา ใช้จากโซนิกนะครับ ก็จะตัดชุดนี้ออกแล้วครับ แล้วก็จะยึด ใส่แล้วก็แต่งแล้วก็จะยืดออกไปเพื่อให้มันได้ระยะ เดี๋ยวช่วงระหว่างที่เสร็จนะครับ แล้วก็จะลงให้พวกเราได้ดู นะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้ง ห้าท่านนะครับ ที่แวะชมเข้ามานะครับ วันนี้ก็รีวิวนะครับ อ่า Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับทำเป็นวิบาก Super Cub นะครับนะในช่วง บ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายๆ อ่าก็ลงให้พวกเราได้เป็นแนวทางนะครับ แฮนด์นี้ต่อนะครับ ข้างละสามนิ้วนะครับ ถ้ามันแคบเกินไปเวลาไปขับมันไม่ทันเขานะครับ มันเหนื่อยนะครับ มันจะเหนื่อย เคยไปคันแรกแล้วมันไม่ได้ต่อนะครับ พอไปแล้วก็ได้ความรู้มีประสบการณ์เพื่อนสอนอยู่ก็ เขาก็จะบอกนะครับ โอ้แฮนด์คุณมัน นะสั้นเกินไปมันขี่เกินไปเวลาขี่มันจะเหนื่อยลำบากนะครับนะก็เลยจัดขึ้นมา แต่เครื่องนี้ ยังไม่ได้รันเลยนะครับนะเล่นโครงสร้างไว้รอก่อน วันนี้ก็จะทำการทดสอบนะครับ ลองดู ทดสอบอะไร ทดสอบขาตั้ง <laughs> ต่อขาตั้งเสร็จแล้วก็จะทำการ นะครับ เสร็จนะครับ วางระบบเสร็จแล้วก็คงไม่ยากนะครับ โครงสร้าง อันนี้เผื่อเป็นแนวทางใครอยากจะปั้นนะครับ สาย นะครับ วิบากนะ Super Cub สำหรับขึ้นภูขึ้นเขา นะครับ ยาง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 นะครับ สามร้อยนะครับ นะสามร้อยเก้าสิบตัวนี้เท่าไหร่ขอสิบเจ็ด นะจะเอียงกล้องหน่อยเก้าสิบร้อยนะครับ เก้าสิบร้อยตัวหลังนี่น่าจะแปดสิบ เก้าสิบนะ ตัวหน้าตัวหน้า ตัวหน้าแปดสิบร้อย ตัวหลังเก้าสิบร้อยนะครับ นะจะประมาณนี้ อ้าวก็ลองลองกันดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางสำหรับสายวิบากสายปั้นกัน เดี๋ยวค่อยรอดูคลิปเต็มแล้วก็ทดสอบนะครับแล้วก็ย่นสายไฟนะครับนะย่นสายไฟ เดี๋ยวจะลงคลิปให้พวกเราได้ดูกัน นะครับไล่ดูไปทีละเส้นละเส้นกันไปนะครับ เริ่มตั้งแต่เซ็นเซอร์นี้นะครับเข้ากล่องสีอะไรนะครับนะช่องแถบที่เท่าไหร่สายสีอะไรนะครับเราตัดย่นออกนะครับก็จะเหลืออยู่ไม่กี่เส้นนะครับนะจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ตรวจจับ ไอเสีย นะเซ็นเซอร์ MAP เซนเซอร์นะครับหัวฉีดนะครับที่สำคัญ แล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ นะ ก็ยิงเข้าไปยังที่กล่องแล้วก็ไฟเข้าเลี้ยงผ่านสวิตช์นะครับนะเข้าไปยังที่ปั๊ม นะไฟพวกนี้ไม่ยากนะครับก็ทำสวิตช์ลับขึ้นมาหรือจะใส่กุญแจนะครับถ้าทำเป็นพุ่มพวงมามันก็จะเยอะ ดูแล้วไม่สวยงามนะครับเราจะเก็บรายละเอียดไฟพวกนี้ เดี๋ยวรอดูติดตามคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เป็นการแค่ทดสอบนะครับการออกอากาศภาพเสียงสีนะครับอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ นะครับอ่ะโอเควันนี้ก็จะรีวิว นะครับเป็นเท่านี้ ขอบคุณนะครับที่ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจ นะครับ ในทุกๆคลิปนะครับอาจจะไร้สาระอาจจะฮาอาจจะนะครับผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วย เราเชื่อมมันมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับยังเก็บสียังไม่ เนียนเท่าไหร่นะครับ สีผมก็สั่งสีสะท้อนแสงนะครับสั่งสีสะท้อนแสงในของ Lazada มานะครับมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับสีกระป๋อง สาดไปอยู่สองกระป๋อง <laughs> สองกระป๋องนะครับ โชคเรา ก็สวยอยู่ราคานี้เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับค่าส่งแล้วก็จะเป็นแปดร้อยกว่าบาทเมื่อเช้านี้ก็รับมาก็ใส่เข้าไป แพงหน่อยมาอยู่ที่น็อตโอ้น็อตเอาน็อตสวยๆใส่นะ ตัวเนี่ย คู่หนึ่งก็ร้อยกว่าบาทร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เอา เป็นประมาณนี้นะครับอาจจะไม่เนียนเท่าไหร่ อ่าก็พอ นะครับเป็นแนวทางแล้วก็มือใหม่หัดขับหัดทำ โอเคนะ ชุดแกนนี้ใส่ยังไงเอาของ วี อาร์ มาใส่นะครับเวลาใส่ใส่ยังไงนะครับเพื่อจะให้ได้แฮนด์ชุดนี้ นะครับชุด ตัวหน้านี้ผมจะทำเป็นร้อยยี่สิบห้านะครับร้อยยี่สิบห้า นะครับชุดหลังก็จะเป็นปีกของร้อยสิบ นะครับเบาะทรงวิบาก นะครับ นะอันนั้นก็จะเป็น ไกด์ไลน์คร่าวๆนะครับแฮนด์นี่จะกว้างขึ้นหน่อยเพราะต่อมาข้างละสามนิ้ว นี่รอยต่อ นะครับ เนี่ย เวลาขี่มันจะได้ไม่ปวดมือไว้งั้น เอาก็เก็บทุกเม็ดนะครับ ไม่รู้ว่าจะผลงานจะออกมาเป็นยังไง แล้วค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวรอไหลมาเรื่อยๆตอนนี้กำลังไล่สั่งของอยู่ เอาขาตั้งมาแล้ว นี่เราจะทำการทดสอบขาตั้งนะ เพราะว่ารถมันสูงขึ้นนะครับต้องต่อขาตั้ง ให้ได้ รูปทรง ก็จะใส่สปริง สปริงเขาดีปะ สปริงอ้วนมา ไขควง ตำบลอตำโซ่ปะ นิดหนึ่ง เย่ เอา ลองลองลองปลดปลดเชือกเลย ทดสอบอยู่นะครับทดสอบอยู่ ยังหลายก็ติดต่อโอ้ยังหลายอยู่เนาะ บ่สวย เห็นบ่ มันตั้งตั้งสวยๆ เอายกขึ้นมัดไหมวัด รัดไปคือยังง่วน มันจะแรงหนีรถมันแรงเห็นไหม มีขาตั้งเก่ามาต่ออีก โอเคไปมัดดีๆเด้รูดลมไปเลยเด้ สีถลอกด้วยวันนึงอ่ะ โอเค แล้วเราก็จะทำการต่อเซตนี้นะครับแล้วก็ไล่เบรกพรุ่งนี้น่าจะทำแต่ระบบเบรกแล้วก็คงเสร็จหน้าหลัง เอาวันนี้ทดสอบการออกอากาศเพียงเท่านี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ นะครับเข้ามาแวบๆนะครับให้กำลังใจนะครับมาขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีในการสตรีมสดทดสอบการออกอากาศอีกครั้งนะครับเพียงเท่านี้ วันนี้โมตาด ขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับเดี๋ยวทำคลิปให้ดู อีกรอบนะครับระบบไฟ นะสองคันนี้ก็ ว่าจะไปดูระบบไฟนะครับนะเมื่อวานนี้ก็ไล่ลงแล้วเพิ่งปล่อยคลิปลงไป นะครับ Honda Night นะครับตัวนี้วิ่งอะไร แล้วก็ อาร์ ซี เรา ยังจำได้นะครับปีที่แล้วนะครับช่วงโควิด ซื้อมาราคาคันละสามร้อยแต่ว่า นะครับปั้นไปหมดก็ สามพัน กว่าบาทนะครับนะอะไรเก็บรวมรวมเม็ด อันนี้ไว้วิ่งอะไรนะครับ อาจจะขึ้นภูเป็นเวลา เครื่องดีนะครับอัดเครื่องมาใหม่ Honda Night หนึ่งร้อยสิบนะครับขบูเครื่องแน่นติ๊กเลย นะครับเดินไฟใส่สวิตช์เรียบร้อย โชคหน้าโนวา นะครับยืดลงได้ตามสั่ง นะครับ อ่ะ โอเควันนี้ขอบคุณนะครับที่มาเยี่ยมชมนะครับขอบคุณครับโอเคครับ สวัสดีนะครับขอบคุณครับ